วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย นายกสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา สภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา สภากาชาดไทย ณ ห้องประชุมศักรินทรภักดี ชั้น สาม อาคารสิรินธรานุสรณ์ หกสิบ พรรษา ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษามหาบัณฑิต และผู้สำเร็จการศึกษาปริญญาบัณฑิต จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า
เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วเชื่อว่าบัณฑิตแต่ละคนก็จะยังคงมุ่งมั่นในการแสวงหาความรู้เพิ่มเติมและสร้างเสริมเพิ่มพูนความสามารถของตนอยู่เสมอ เพื่อให้สามารถประกอบวิชาชีพพยาบาลได้อย่างสมบูรณ์ทั้งนี้เพราะวิชาชีพพยาบาลเป็นวิชาชีพที่มีความสำคัญต่อสุขภาพของประชาชนทั้งในยามปกติและยามเกิดสาธารณภัย จำเป็นต้องอาศัยความรู้ที่ลึกซึ้งกว้างขวางและความสามารถในการนำความรู้ไปปรับใช้ให้เหมาะสมถูกต้องในสถานการณ์ต่างๆ บัณฑิตพยาบาลจึงต้องตั้งใจปฏิบัติหน้าที่โดยใช้ความรู้ความสามารถที่ได้สร้างสมอบรมมาส่งเสริมให้ประชาชนได้ดำรงชีวิตอย่างมีสุขภาพดีช่วยเหลือประชาชนในการป้องกันการเกิดปัญหาสุขภาพ ดูแลผู้ที่เจ็บป่วยตลอดจนฟื้นฟูสุขภาพผู้ที่เจ็บป่วยด้วย เหตุต่างๆให้กลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้โดยเร็วที่สุด การปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวต้องให้ สมเกียรติภูมิแห่งวิชาชีพโดยปฏิบัติบนพื้นฐานจริยธรรมและจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพพยาบาลเพื่อให้บรรลุเป้าหมายสูงสุดคือการมีคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้ป่วยและประชาชน พร้อมกันนั้นก็ต้องมีหลักปฏิบัติที่สำคัญในการดำเนินชีวิตคือความซื่อสัตย์สุจริตความรับผิดชอบต่อหน้าที่ความเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมตลอดจนดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงถ้าทำได้บัณฑิตก็จะสามารถปฏิบัติหน้าที่ของตนทั้งในฐานะผู้ประกอบวิชาชีพพยาบาลและในฐานะพลเมืองที่ดีของสังคมได้อย่างสมบูรณ์ครบถ้วนอันจะเป็นการร่วมกันพัฒนาชาติบ้านเมืองให้ก้าวหน้ารุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นได้อย่างดีที่สุด ในพระบรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขออวยพรให้บัณฑิตใหม่ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตและหน้าที่การงานทั้งขอให้ทุกท่านที่มาประชุมพร้อมกันณที่นี้มีความเจริญสวัสดีจงทั่วกัน